อย่ามาชนเห็ดฉันนะ ต้องรักษาเห็ดไว้ พาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดนะคะ ชาดำเขาจะชนเนี่ย วิ่งซนเนี่ย ต้องแบบรักษาไว้เลยนะคะ ต้องรักษาเห็ดตีนแรดดอกใหญ่ๆเลยค่ะ เนี่ยเขาออกเป็นกอๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ มีอยู่กอเดียวค่ะ มาเห็นเกือบที่จะแก่แล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังพอกินได้ค่ะ เห็ดตีนแรดนะคะ รสชาติเหมือนเห็ดออริจินะคะ จะมีความหนึบ แบบเห็ดออริจิเลยค่ะนะคะ บริเวณนี้เนี่ยแม่ดอลล่าลงเชื้อเห็ดโคน เห็ดตับเต่าไว้นะคะเพื่อนๆแต่ยังไม่เห็นเห็ดโคน ยังไม่เห็นเห็ดตับเต่านะคะ มาเห็นเห็ดตีนแรดนี่ค่ะเนี่ยเด้งๆดึงๆเลย เดี๋ยวมาเก็บกันนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ <laughs> อย่ามานะชาดำ ดูกันชัดๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นเห็ดที่มีดอกขนาดใหญ่นะคะ ตีนของเขาเนี่ยก็จะใหญ่เนี่ยค่ะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าต้องงัดออกนะคะ งัดออก เป็นกอๆเลย ไม่งั้นก็จะตัดเอาเฉพาะลำของเขานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปหามีดมาตัดนะคะ ตัดลำของเขาออกแล้วก็เอาโคนของเขาเนี่ย ให้เหลือไว้นะคะ เพื่อเป็นเชื้อต่อไปค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยตรงนี้ค่ะ ตรงที่มีปวกเนี่ย แม่ดอลล่าลงเชื้อเห็ดโคนไว้นะคะ แต่ยังไม่เห็นออกนะคะ เห็นแต่เห็ดปวกไก่น้อยออก แต่เห็ดโคนใหญ่ไม่ออกนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ จะลงไว้บริเวณ กอไผ่นะคะ กอไผ่ จุดที่แม่ดอลล่าอยู่เนี่ย พักอยู่เนี่ย อยู่ในเมืองนะคะ แต่มีโซนด้านหลังของบริษัทที่ทำงานเนี่ย เป็นโซนสวนหย่อมนะคะ ก็เลยมาลงเชื้อเห็ดไว้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ก่อนนี้แม่ดอลล่าลงเชื้อเห็ดตับเต่านะคะ แต่ก็ยังไม่มี เห็ดตับเต่าออกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ปีนี้ได้กินเห็ดตีนแรดก็ถือว่า โชคดีแล้วนะคะ <laughs> ดีนะ เจ้าชาดำไม่มาแบบงัดออกนะคะเพื่อนๆค่ะ แบบซนมากๆเลย เนี่ยค่ะ ก็จะมีพวก ปวกพวกไอ้หนอนเนี่ยมากินนะคะ เห็ดตีนแรดเนี่ย ก็แบ่งกันกินค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บเห็ดตีนแรดกันนะคะเพื่อนๆ ได้มีดมาแล้วนะคะ ก็จะใช้มีดนี้ตัดเอานะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะเอาโคนของเขานี่ไว้นะคะ ก็จะตัดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ตัดโคนเขาเลย เดี๋ยวมาตัดเห็ดตีนแรดกันค่ะ เอาไปแกงนะคะ กะว่าจะทำเมนูแกงหน่อไม้ใส่เห็ดตีนแรดนะคะเพื่อนๆค่ะ ว้าว ดอกเบ้อเร่อเลย นี่ค่ะ ได้ดอกเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวเอาไปคัดดูนะคะ ถ้ามันแก่เกินกินไม่ได้ก็จะทำเชื้อเห็ดนะคะ ทำเชื้อเห็ดเอาไปปลูกตรงสวนยางนาที่บ้านนอกนะคะ ดอกที่หนึ่งค่ะ ดอกที่หนึ่งนะคะ เอาไว้ตรงนี้ค่ะ ดอกที่สอง ดอกที่สองค่ะ ยังสวยอยู่ค่ะ ยังสวย อุ้ย มีหนอนกินนะคะ มีหนอนกินเนี่ย ปลอดภัยไร้กังวลนะคะ มีคนทดสอบความเบื่อเมาแล้วนะคะ เนี่ย ดอกที่สอง ดอกที่สามค่ะ ดอกที่สามค่ะ นี่ค่ะ กลิ่นมีกลิ่นก็มีกลิ่นเห็ดนะคะเพื่อนๆแต่ว่ากลิ่นไม่แรงนะคะกลิ่นไม่แรงค่ะนี่ค่ะ อันนี้ดอกที่สี่ โอ้โหดอกนี้สวยค่ะดอกนี้สวยมากๆเลย ว้าวดอกนี้สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ ไม่มีหนอนเจาะด้วย โอ้โห สวยค่ะ ได้ทั้งหมด4ดอกนะคะ4ดอกใหญ่ๆเลย อุ๊บ อุ๊บ นี่ค่ะโอ้โหเต็มเฟรมเลยค่ะเพื่อนๆครับเฟรมเลยนะคะ4ดอกเลยค่ะ สวยๆเลย ตัดเห็ดตีนแรดเรียบร้อยแล้วนะคะสรุปแล้วได้4ดอกนะคะ4ดอกใหญ่ๆเลยได้หม้อใหญ่ๆเลยนะคะส่วนโคนของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะไว้ตรงนี้นะคะเพื่อที่จะ ให้เป็นเชื้อต่อไปค่ะแล้วก็มีดอกเนี่ย ที่เน่าๆไอ้ที่หักนะคะก็จะ คว่ำเลยค่ะเหมือนการปลูกเห็ดสดทั่วไปค่ะคว่ำไว้เลยแล้วก็เอาใบไม้ เอาอะไรมาปิดไว้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เอาใบไม้คลุมไว้แล้วก็ใช้ดินคลุมไว้นะคะ เป็นเชื้อเห็ดโดยธรรมชาตินะคะเพื่อนค่ะส่วนดอกนี้เราก็เอาไปแกงได้เลยจ้า นี่แหละค่ะ ปลูกเห็ดโคน ปลูกเห็ดตับเต่าได้เห็ดตีนแรดนะคะคุณเพื่อน <laughs> ก็ยังดีนะคะ ก็ยังดีค่ะได้กินนะคะ ดอกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย แกงได้หม้อใหญ่ๆเลยนะคะจะแกงเปลือกค่ะใส่หน่อไม้นะคะใส่น้ำใบยะนางใส่ข้าวเบื่อค่ะ ทำได้หลากหลายเมนูนะคะ เอาไปย่าง เอาเห็ดนี้ไปย่างไฟนะคะ ให้สุก แล้วก็เอามาทำน้ำพริกแบบลาวๆนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ หรือว่าจะเอาไปผัดนะคะ ผัดก็อร่อยค่ะ ไปหมกเนี้ยค่ะ ก็อร่อยนะคะ แกงก็อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ ทำได้หลากหลายเมนูค่ะ ไม่เบื่อไม่เมานะคะ เห็ดตีนแรดเป็นเห็ดที่กินได้ แล้วชอบมากๆก็คือ ดอกเดียวอิ่มนะคะเพื่อนๆ <laughs> แม่ดอลล่าก็ทำเชื้อเห็ดเนี่ย ไว้เพื่อที่จะไปลงที่สวนยางนา ที่บ้านนอกนะคะ หลายขวดอยู่เหมือนกันค่ะนะคะ <coughs> สภาพแวดล้อมเหมาะสมเห็ดก็เกิดนะคะเพื่อนๆหลังฝนตกนะคะ อากาศอบอ้าวเนี่ยพวกเห็ดนี้จะออกนะคะ ถ้าเขามีเชื้ออยู่จะออก เพราะว่าเหมือนการ เหมือนเชื้อราได้น้ำฝนเนาะ ได้น้ำฝนพอได้รับความอบอ้าวก็ทำให้กระตุ้น การเจริญเติบโตของเขาก็ทำให้พวกเชื้อราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะคะ
ต่อไปก็เอาเห็ดไปแกงค่ะเพื่อนๆ <laughs> ไปแกงตามเมนูที่เราชอบเลยนะคะ ดูสิ ใหญ่โตมโหฬารนะคะ เห็ดตีนแรด4ดอกจ้า เดี๋ยวต้องบอกชาดำก่อนนะคะว่า ถ้าเจอเห็ดแบบนี้ ห้ามซน ห้ามวิ่งมาชน เข้าใจไหม มันเป็นเห็ดกินได้ เข้าใจไหม ชาดำต้องวิ่งไปบอกแม่ บอกว่าแม่แม่แม่เห็ดออกแล้ว เห็ดตีนแรดออกแล้วทำได้ไหม ไม่ใช่วิ่งแบบเห็นเห็ดตัวนี้แล้วแบบวิ่งชนเลยอย่างเงี้ย เห็ดมัน แตกหมดเงี้ย อดกินเลยแม่อดกินเลย เข้าใจไหม เข้าใจไหม เข้าใจเนาะ เข้าใจเดี๋ยวใจเรา <laughs> ต้องบอกชาดำไว้ค่ะ ไม่งั้นนางจะแบบซนมากๆเลยนะคะเจ้าขาเนี่ย